ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita วันนี้เราจะมีโอกาสได้มาแนะนำงานอดิเรกของคุณเฟเดริโกกันนะคะ เฟเดนี่เป็นหนุ่มอิตาเลียนคลาสสิกมากค่ะ ชอบเดินตลาดของวินเทจสะสมของเก่า วันนี้เราพาทุกท่านมาเดินตลาดขายของวินเทจที่ซานโดนาโตมิลานเนเซตลาดขายของวินเทจที่อิตาลีเนี่ยส่วนมากจะมีเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ ฉะนั้นวันอาทิตย์ของทุกสุดสัปดาห์เฟเดจะต้องจองตัวแป้งในตอนเช้าเพื่อออกมาเดินตลาดด้วยกันค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันนอกจากเข้าครัวแล้วก็เป็นการเดินตลาดขายของวินเทจนี่แหละค่ะ มีงานศิลปะงานอาร์ตของสะสมจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ อย่างชิ้นตะกี้ก็มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตลาดแห่งนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ คนก็เลยยังไม่เยอะค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่ายุโรปเนี่ยศิลปะเขาเฟื่องฟูมากเลยจริงๆ นักออกแบบนักดีไซน์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์งานอาร์ตหรือแม้กระทั่งแฟชั่น ทุกร้านค้าที่มาตั้งขายในตลาดวันนี้นะคะ เขาก็จะมีกลุ่มเป้าหมายเป็นของตัวเองค่ะ อย่างถ้าเป็นร้านขายของมือสองจากเครื่องใช้ภายในบ้านที่เป็นมือสองจริงๆ ราคาก็จะต่ำหน่อยค่ะ หนึ่งยูโร สองยูโร อย่างร้านที่เฟได้สนใจนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ยุค เจ็ดสิบ เนี่ย คนขายก็จะมีความรู้เลยค่ะว่าดีไซเนอร์ชื่ออะไร ปีไหน แฟชั่นตอนนั้นเป็นยังไง เห็นเขาวางขายของแบกกับตีนแบบนี้ บางชิ้นเนี่ย ร้อยสองร้อยยูโรเลยก็มีนะคะ
Prima erano in due, quell'altro.
Grazie แป้งจะชอบเรียกเฟดได้ว่านักล่าสมบัติค่ะ วันนี้นักล่าสมบัติเขาเดินเล่นจนเป็นที่พอใจแล้ว แต่ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ เลยมาแวะทานกาแฟเติมคาเฟอีนเข้าสู่เส้นเลือดค่ะ หลังจากเดินเล่นตลาดขายของเก่าเสร็จแล้วถึงทีแป้งบ้างนะคะ ขออนุญาตเฟดได้แวะที่ Outlet ค่ะ Outlet แห่งนี้ใกล้มิลานมากเลยนะคะ Scalo Milano Outlet แต่ Outlet นี้จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านค่ะ จะไม่ค่อยมี Luxury Brand Name เท่าไหร่ เป็นแบรนด์ทั่วไปอย่างรองเท้า Nike Adidas วันนี้กะจะมาตามหาหมวกหน้าหนาวให้คุณเฟดเด้เขาค่ะ แต่ว่าร้านที่เราตั้งใจจะมาซื้อเนี่ยเขาได้ปิดตัวลงไปแล้วค่ะ ส่วนมากที่นี่จะไม่ค่อยมีห้างสรรพสินค้านะคะ จะเป็น outlet แบบนี้แหละค่ะ กระจายอยู่ทั่วทุกมุมเมือง คนที่นี่ไม่นิยมเดินห้างสรรพสินค้าที่เป็นแบบปิดค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเดินแบบเปิดมากกว่า แต่ส่วนมากวัยรุ่นเนี่ยจะชอบรวมตัวกันที่ห้างสรรพสินค้ามากกว่าค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะ แล้วสิ่งที่เรามาแวะทำที่ outlet นี้ก็คือมาดูลูกกวาดค่ะ จำโหลลูกกวาดที่บ้านได้ไหมคะ มี plan ว่าอยากเปลี่ยนลูกกวาดในโหลใหม่ค่ะ ก็เลยมาเดินดูกัน
Mm.
ตั้งแต่มีโควิดมาเชื่อไหมคะว่ามาเดินช้อปปิ้งซื้อของแบบนี้น้อยมากๆเลยค่ะ ส่วนมากสั่งทางอินเทอร์เน็ต ยอมรับนะคะว่าโลกอินเทอร์เน็ตสมัยนี้เปลี่ยนพฤติกรรมการเลือกซื้อสินค้าของแป้งกับเฟเด้มากๆเลยค่ะ วันนี้เรามาทำซอสรากูกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมสามเกลออิตาลีก่อนค่ะ แครอท celery แล้วก็หัวหอม ผักสามอย่างนี้แป้งต้องมีติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยค่ะ อาหารอิตาเลียนหลายอย่างค่ะ เขาจะ base ด้วยผักสามชนิดนี้ค่ะ เชฟเฟเด้เราถึงบ้านก็ไปนอนเล่นเกมนะคะ ปล่อยให้แม่บ้านเตรียมผักค่ะ บนรถเนี่ยทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันเรื่องไปเดิน outlet ค่ะ เพราะว่าเฟเด้ไม่ชอบช้อปปิ้งค่ะ กิจกรรมการทำอาหารเป็นอะไรที่เราทำร่วมกันได้นะคะ แต่ว่าช้อปปิ้งเนี่ยทำด้วยกันไม่ได้จริงๆค่ะ บอกให้พาไป outlet ทีไรเหมือนจะพาไปฆ่าตัวตายอะค่ะ ยิ่งวันไหนเดินผ่านซีฟาร่าเนี่ยปิดตาเราไว้แล้วก็เดินจูงมือหนีค่ะ เฟเด้บอกว่าซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ เพราะว่าเวลาแป้งเข้าร้านทีไรเนี่ยขาดสติทุกทีเลย ยิ่งมีพี่พนักงานขายมาเดินให้คำแนะนำเดินป้ายยาก็หยิบใส่ตะกร้าตะกร้า หลังๆแป้งเลยไม่มีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ จะซื้ออะไรก็ซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตเอา แต่ก็สะดวกสบายดีนะคะ ไม่ต้องไปเดินให้เมื่อยเลย เห็นเฟนได้เปิดขวดไวน์แบบนี้ ยังค่ะ ยังไม่ใช่ค่ะ ยังไม่เสร็จ ไวน์นี้เป็นไวน์ที่ใช้ทำอาหารค่ะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วมาเริ่มขั้นตอนการทำซอสรากูกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่ olive oil ลงไปตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ ผัดผักไปกับน้ำมันบนกระทะสักครู่นะคะ ให้ผัดสุกพอดีแล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ปรุงรสชาติด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะคะ ใครสะดวกใส่พริกไทยใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ว่าบ้านนี้ไม่ทานพริกไทยค่ะ เมนูนี้ไม่ใช้มะเขือเทศสดนะคะ แต่ว่าใช้เป็นซอสมะเขือเทศแทนค่ะ ถ้าเป็นมะเขือเทศสดเนี่ยจะทำให้รสชาติรากูไม่คงที่ค่ะ จะออกค่อนข้างเปรี้ยวหน่อย ถ้าเมนูไหนตุ๋นนานๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นซอสมะเขือเทศแทนนะคะ
ตุน
ซอสรากูด้วยไฟอ่อนนะคะ ถ้าลักษณะรากูมันแห้งก็เติมน้ำซุปลงไปด้วยค่ะ ขยันมาเช็คบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้องจะไหม้ค่ะ เราทำการย้ายครัวจากบ้านตัวเองมาที่บ้านคุณพ่อนะคะ ซอสรากูที่ตุ๋นไปสักพักเนี่ยสีจะสวยแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเติมใบบาซิลิโคเพิ่มความหอมหน่อยนะคะ ทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองนะคะ อย่างคุณพ่อก็ขยันเปิดขวดไวน์จริงๆเลย เฟเด้ก็ทำอาหารค่ะ ส่วนแป้งถ่ายวิดีโอค่ะ ไวน์ที่คุณพ่อเปิดขวดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นไวน์ที่จะดื่มระหว่างมื้ออาหารค่ะ ส่วนไวน์ขวดนี้ที่เฟเด้กำลังเทเสิร์ฟเนี่ยเป็นไวน์ที่ดื่มระหว่างทำอาหารค่ะ ชีวิตของชาวอิตาลีนี่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องดื่มจริงๆนะคะ มาอยู่อิตาลีแรกๆก็ตกใจในวัฒนธรรมเขาเหมือนกันค่ะ ดื่มไวน์เป็นน้ำเลย แล้วคือทำอาหารแต่ละทีนานมากค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเห็นจะได้ ก็ดื่มทีหมดขวดค่ะ
Hmm? Which one is your glass?
บ้านนี้เขาค่อนข้างจะเคร่งเรื่องการใช้แก้วใช้ช้อนกลางมากค่ะ แป้งกับเฟเด้เวลาดื่มน้ำหรือดื่มไวน์ก็ไม่ใช้แก้วร่วมกันเลยนะคะ วันนี้ใช้พาสต้าฟูชิลี่ค่ะ เป็นพาสต้าทรงกระบอกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม มิลลิเมตรค่ะ ชื่อนี้มีความหมายว่าบิดเป็นเกลียวค่ะ เห็นนะคะว่าหน้ากล่องเนี่ยเขาจะบอกว่าต้มกี่นาทีค่ะ กล่องนี้เขาบอกว่า สิบเอ็ด นาทีค่ะ ชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาจะคุ้นเคยกับการทำพาสต้าเป็นอย่างดีนะคะ เขาจะรู้ว่าเส้นพาสต้าแบบไหนใช้กับซอสแบบไหน อย่างพาสต้าฟูชิลี่เนี่ยเขาเหมาะกับเนื้อสัตว์แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ รากูซอสเนี่ยเป็นซอสตัวเดียวกันกับที่ทำลาซานญ่าเลยค่ะ พาสต้าชนิดนี้นะคะมีอีกชื่อหนึ่งค่ะ เรียกว่าพาสต้าโบโลเญเซ เป็นพาสต้าของชาวโบโลญญาค่ะ ที่โบโลญญานี่เขาจะทานพาสต้ากันบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วอาหารที่มาจากโบโลญญาเนี่ยขึ้นชื่อแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งแฮม ทั้งไส้กรอก ใครที่ชื่นชอบอาหารอิตาเลียนต้องไปชิมที่โบโลญญาเลยค่ะ เพราะว่าถือเป็นสวรรค์ของนักชิมค่ะ ถ้าพูดถึงโบโลญญาเนี่ยซอสเนื้อสับเขาขึ้นชื่อมากเลยค่ะ และนี่คือหน้าตาของพาสต้าซอสเนื้อสับที่เรากำลังทำกันค่ะ ถ้าคุณมาเที่ยวอิตาลีถ้าไม่ใช่สายแฟชั่นหรือว่าสายช้อปปิ้งนะคะ แนะนำให้มาที่เมืองโบโลญญาเลยค่ะ เพราะว่าอาหารอร่อยมากๆ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะจัดเสิร์ฟเขาจะโรยชีส ค่ะ
You have to mix it, it will be more beautiful.
เฟดเดแอบบอกว่าก่อนที่จะถ่ายวิดีโอเนี่ยต้อง mix ค่ะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ ถึงจะดูน่าทานมากขึ้น แม้แต่ก่อนนี้ไม่ยอมให้เราถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวนี้จัดแจงเก่งมากๆ กว่าเฟเดจะยอมให้แป้งถ่ายวิดีโอแล้วก็มีช่องเป็นของตัว เองได้นี่
C'è ancora pasta, se vuoi.
ทะเลาะกันหลายรอบมากเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ นี่เขาค่อนข้างที่จะรักความเป็นส่วนตัวค่ะ
C'è ancora pasta.
อย่างจะโพสอะไรแป้งก็ต้องถามเฟเด้ก่อนค่ะว่าโอเคหรือเปล่า แต่หลังๆเฟเด้ไม่ได้ คิว ซี แป้งแล้วค่ะ เพราะว่าลงคลิปถี่เกิน เคล็ดไม่ลับของสาวผิวสวยผิวสีแทนค่ะ ถ้าเห็นแดดเมื่อไหร่นะคะ อย่ากลัวค่ะ จงออกไปอาบแดด ตากแดดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพออ่างร้อนแล้วเรามาทิ้งตัวลงในอ่างกันค่ะ ฤดูกาลนี้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีค่ะ ต้นไม้บางต้นก็เริ่มตายนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิลดลงค่ะ แดดก็มีน้อยซะเหลือเกินแต่ละวัน เดี๋ยวยังไงวันนี้แป้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ